พอหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนผมยังไม่ได้ mark ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มากันแล้วมากันแล้วคุณเรียม
ชื่อฟีชิอะไรสักอย่างนะ
อันหนึ่งนะอย่าเพิ่งนะโฮโฮโฮไว้ เราเดี๋ยวเราไป south west เราประตูไป south west เราประตูไป south west เราประตูไป south west
อีโกอีทมาสเกล
เฮ้ย
อีโกอีทมีพี่มีอีโกอี
เยอะจังวะ ขึ้นไป north ขึ้นไป north west ก่อนขึ้นไป
โก
north west ก่อนขึ้นไป north west ก่อนเขาจะเอานะเขามองนะเขาจะ shallow เขาจะ shallow เดี๋ยวแทงเตรียมเขา shallow เขา shallow เขา
เขาหายตัวเขาหายตัว
shallow เขา shallow สวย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 เรา shallow เหมือนกันเอาในเราเอาไอ้เชี่ยหัวกะโหลกใน5 4 3 2 1 ลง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 โอเคเราไปต่อแล้วต่อเป็น
รับหน่อยรับหน่อยรับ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 
north เป็น north west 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 ค่อยไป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 เป็น north west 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 ใครไปก่อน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 เป็น north west เป็น north west ก่อนเป็น north west ก่อน
อีโกอีทบุยนะ
ไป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  west ไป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  west มา west มา west มา west ฮิวฮิวหน่อยฮิวนู้นไม่ได้หน่อยมา west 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 มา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 พอแล้วบอกนะมีแล้วบอกมีแล้วบอกหน่อยมีแล้วบอกหน่อยมา
มี
west มา west เวททำไมอีโก้อีทมันไม่ตีกับไอ้เชี่ยนะวะมามามาระวังระวังเขาจะ engage เขามองเขามอง
มันพันเดียวกันป่ะไม่รู้
เขามอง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  engage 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 รับหน่อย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 โอเคตรงผมใน5
รับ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 
4 3 2 1ลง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 หน่อยสวยสวยสวยครับไปไปแล้วไป east east มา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  north east มา north east มา north east มา north east ขึ้นไป north ขึ้นมา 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 north ฮิวด้วยฮิวด้วย reset แล้วฮิว reset แล้วฮิวขึ้นมา north ก่อนขึ้นมา north ก่อนขึ้นมา north ก่อนมา north ก่อนนะมา north ก่อนดูฟ้าโอเคโอเคค่อยฮิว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 เขาจะ engage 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 มองเขามองเขามองเขา engage เขา
เขามองแล้วเขามองเขามอง
engage เขา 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 engage รับหน่อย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 จะตายคอลเลอร์จะตายคอลเลอร์จะตายฮิวคอลเลอร์หน่อยฮิวคอลเลอร์หน่อยฮิวคอลเลอร์หน่อยฮิวคอลเลอร์ทีโอเคเตรียมสวนเตรียมสวนมองตรงผมดู
มีเรามี
west นะ west นะ west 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 ใน5 4 3 2 1ลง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 โอเคไปต่อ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 ไหลไปต่อไหลไปต่อไหลไปต่อครับไหลไปต่อไปไปอีต่อไปอีต่อไปอีต่อคุณนึกว่าเราตายไปอีต่อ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 เดินมาเดินมาเฮ้ย ไปอีทอีทอีทก่อนอีทก่อนก่อนมาลงเท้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 าขึ้นโจงมาขึ้นโจงมาเขา engage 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 ลงมาเท้าระวัง space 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 space
รับเลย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 
เกตแรงมากโอเค โอเคมาเท้าก่อนเท้าก่อนขึ้นโชกมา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 เตรียมดู
ตายนะครับ
ครับครับ
north east north east นะ north east ขึ้นมาชกก่อนรอให้เขาขึ้นมาชกตรงชกใน north east ใน5 4 3 2 1ลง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 โอเคเรามาเท้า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 สวยครับสวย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 อีนี้เดียวไม่ตายวะมาเท้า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  เฮ้ย กี่คิววะเนี่ยลงเท้ามา
แต่กาเวนเจอร์มาเติร์ดหลังอีกนะเมื่อกี้
เท้ามาเท้ามา โอเคโอเคมาเท้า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 มาเขา engage เขา engage เขา engage อย่าตายอย่าเพิ่งตายโอเคก็เร็วโอเคสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไป east ไป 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 east โอเคลิฟลิฟเลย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 ลงลง north east ได้ north east ได้ north east มีทางลงลิฟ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 
โอ้มีสวิตช์มาอีกอ่ะ
ทำไมมันสามกิวมันมาลมเราวะ
สี่สี่ครับตอนนี้สี่ละ
ก็เพราะว่าเราซัดทุกกิลไง
ไอ้เหี้ย
ถูกแล้วพี่ เรามาถูกเราตาม
ไม่เลย